เข็มเหล็กเองเรารวมค่าตัดเข็มไม่มีค่าขุดดินนะครับไม่มีค่าทิ้งดินไม่มีค่าทิ้งเศษปูนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายตรงนึงที่ต้องบอกว่าราคาของเราเนี่ยเราเราค่าใช้จ่ายพวกนี้คุณตัดออกไปได้เลยจากราคาของเข็มเหล็ก
คุยกันเรื่องใต้ดินกับเข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ
จาก อี พี ที่แล้วนะครับเราบอกว่าเรามีคำถาม top ห้าใช่ไหมครับเราบอกนี้เรามาต่อกันเลยนะในถามที่สามที่สี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่ามีคนหลายคนถามว่าราคาเราต่างจาก micropile ไหมนะครับแน่นอนว่าราคานะครับต้องบอกว่าขออนุญาตอธิบายอย่างนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับในรูปแบบของเสาเข็มนะครับแต่ละเสาเข็มก็มีราคาแตกต่างกันไปนะครับถ้าว่านอนว่าถ้าเป็นเข็มหกเหลี่ยมก็จะถูกลงมาหน่อยเข็ม I ก็อาจจะถูกนิดถูกกว่านะครับรูปแบบเข็ม micropile นะครับ micropile ก็อาจจะราคาสูงกว่าเข็ม I มาแต่อาจจะไม่ถึงเข็มเจาะนะครับในแต่ละรูปแบบเนี่ยมีราคาต่างกันเนื่องจากต้องบอกอย่างนี้ว่าในรูปแบบต่างๆมีผลกระทบที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างแน่นอนหกเหลี่ยมถูกที่สุดเพราะใช้แรงงานคนในการทำงานพอเป็นแรงงานคนในการทำงานเนี่ยแนะนำ cost เขาก็จะมีแค่แรงงานกับเข็มไม่มีเครื่องจักรนะครับแต่ก็มีความเละเทะนะครับแล้วก็มีความระยะเวลาที่ควบคุมไม่ได้พอเป็นรูปแบบของเข็ม I นะครับแน่นอนว่าเป็นปั้นจั่นในการตอกละนะครับกระทบเรื่องแรงสั่นสะเทือนผลกระทบเรื่องเสียงก็จะเยอะกว่ารูปแบบของเข็มหกเหลี่ยมหรือเข็มอื่นๆนะครับอย่างที่ micropile นะครับต้องบอกว่า micropile ก็เป็นการทำเข็ม I นี่แหละแต่มามาซอยให้มันเป็นเข็มสั้นๆนะครับผลกระทบเรื่องแรงสั่นสะเทือนก็น้อยแต่ก็ยังมีอยู่นะครับเข็มเจาะปัญหาก็จะเป็นเรื่องดินที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการนำดินออกตัว cost ของเข็มเหล็กเองวันนี้เราบอกว่าในราคาของเข็มเหล็กเองกับรูปแบบของงานต่อเติมไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ D นะครับถ้าเป็นซีรีส์ D รุ่นเล็กในการต่อเติมเนี่ยเราบอกว่าราคาไม่ต่างกันจากที่ผม compare มานะครับราคาไม่ต่างกันเป็น micropile แปลว่า micropile ต้นหนึ่งจะประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะครับของเข็มเหล็กอาจจะอยู่ range ประมาณ หมื่นแปดพัน บวกบวกขึ้นไปในแต่ละเคสขึ้นไปนะครับแต่ของเข็มเหล็กเองเราจะตัดปัญหาออกไปได้หนึ่งอย่างค่าใช้จ่ายออกไปก่อนเข็มเหล็กเองเรารวมค่าตัดเข็มนะครับไม่มีค่าขุดดินนะครับไม่มีค่าทิ้งดินไม่มีค่าทิ้งเศษปูนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายตรงนึงที่ต้องบอกว่าราคาของเราเนี่ยเราเราค่าใช้จ่ายพวกนี้คุณตัดออกไปได้เลยจากราคาของเข็มเหล็กถ้ารูปแบบของรูปของเสาเข็มที่ใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าในรูปแบบของเข็มงานต่อเติมต่างกันไหมต้องบอกว่า cost เนี่ยมันอยู่ที่ว่าการ break down ว่าราคาตรงแต่ละแบบเหมือนกันไหมนะครับตัดส่วนไหนออกไปได้บ้างนะครับจาก total cost ที่ผมเช็คมาเนี่ยราคาแทบไม่ต่างกันในงานรูปแบบนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นเข็มที่ใหญ่ขึ้นอย่างเข็มเจาะที่มันโครงสร้างอาคารแล้วนะครับในตรงนี้ต้องบอกว่าราคาเราอาจจะยังสูงกว่าในตลาดนิดนึงนะครับด้วยเหตุผลนึงคือวันนี้ในเข็มใหญ่นะครับระดับ สองสองศูนย์ เราเข็มหนึ่งต้นระดับหนึ่งร้อยตันถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเคสอย่างเงี้ยนะครับเข็มเหล็กเองแนะนำว่าเอาไว้เป็นงานแก้ปัญหาในโจทย์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นงานที่ต้องไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยนะครับอันนี้เข็มเหล็กรุ่นใหญ่จะไปตอบโจทย์ได้เพราะเนื่องจากว่าวิธีการรูปแบบการทำงานเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดในการทำงานถ้าบอกว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งหมดเลยแน่นอนว่าในการ compare ราคาเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดถ้าสรุปง่ายๆก็คือราคาต่างกับ micropile ไหมถ้าเป็นเข็มงานต่อเติมเราไม่ต่างกันนะครับแต่ถ้าเป็นเข็มใหญ่สำหรับอาคารวันนี้เราอาจจะมีการเหมาะกับในหน้างานต่างกับ micropile เท่านั้นเองนะครับอีกข้อหนึ่งคือและความลึกล่ะแน่นอนว่าทุกคนมีคำถามเลยเข็มเหล็กลึกได้เท่าไหร่ต้องบอกว่ารุ่น standard ของเรานะครับ เอ็น เอฟ เอฟ เอส ความยาวสูงสุดของเราคือสามเมตรนะครับในการทำงานแต่ในรุ่น Series Deep นะครับเราจะยาวได้สูงสุดที่สามสิบสี่เมตรหรือนะครับหรือเทียบเท่าเท่ากับ เอส พี ที หรือการเจาะสำรวจว่าความลึกสำรวจเนี่ยครับเป็นไปได้เท่าไหร่นะครับเท่ากับห้าสิบ bowl per feet นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นข้อกำหนดว่าเราจะติดตั้งด้วยความลึกเท่าไหร่อยู่ที่หลักทางวิศวกรรมเลยนะครับ บางพื้นที่อาจจะได้ สิบสอง เมตร บางพื้นที่อาจจะได้ สิบห้า เมตร บางพื้นที่อาจจะได้ สิบแปด เมตร หรือมากสุดที่เราเคยติดตั้งความยาวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ เมตรนะครับ อยู่ในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันไปเลย หรือเช็คตามหลักวิศวกรรมเลยครับ เรียกว่า เอส พี ที เท่ากับ ห้าสิบ ที่เท่าไหร่ ความยาวก็เท่ากับเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหลักทางวิศวกรรมเลยว่าความยาวของเข็มในแต่ละบ้านจะเท่าไหร่นั่นเอง ก็นะครับผมว่า สองคำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบคำถามได้ว่า หนึ่งในเรื่องราคาและความยาวแล้วกันว่าความยาวจะต้องเท่าไหร่นะครับและราคาจะต้องเป็นประมาณไหนนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีคำถามยังไงนะครับฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเพราะผมบอกว่าทุกคำถามเราอยากให้ลูกค้าถามมานะครับเรามีคำตอบให้ ถ้ามีงานปัญหาเรื่องงานฐานรากเข็มเหล็กยินดีให้คำปรึกษานะครับ
คุยกันเรื่องใต้ดินกับเข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ